ค่ะ สบายสบายสไตล์รินมาแล้วจ้า มาพบพ้อหน้ากันคือเก่า มาเว้ามาม่วนมาจ่มให้กันฟังแต่ละมื้อแต่ละเดย์เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เป็นจั่งใดน้อ ผู้ใดแน่น้อถูก ผู้ใดแน่น้อรวย <laughs> ขอให้โชคดีมีความสุขกันสุผู้สุคนเด้อจ้า ขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีกันสุผู้สุคนเด้อ <coughs> ผู้บ่ทันรวยก็อย่าฟ้าว เดี๋ยวมันก็สิถึงคิวเจ้าของดอก ค่อยเฮ็ดค่อยสร้างไป ตราบใดที่เรายังบ่ท้อ เราท้อได้แต่ว่าอย่าถอย ตราบใดที่เรายังสู้อยู่ไปเรื่อยเรื่อยอะพี่น้อง สักมื้อหนึ่งมันก็เป็นมื้อของเราเนาะ ขอให้แต่ว่าอย่าถอยแค่นั้นล่ะ มีแรงน้อยก็สู้ไป มีแรงหลายก็ อ่า แล่นเอาส่ำนั้นล่ะ ผู้ใดมีแรงหลายกว่า เก่งกว่าก็ไปก่อน คนแรงน้อยก็ค่อยค่อยเก็บค่อยค่อยกินไปเรื่อยเรื่อยตามสถานะเนาะพี่น้องเนาะ อย่าไปดิ้นแรงหลาย ผลสุดท้ายแล้ว มันก็คือเก่าหั้นล่ะเนาะพี่น้อง ถามว่ามันอยู่ได้เพื่อเงินมันก็แม่นอยู่หั้นล่ะ แต่ว่าถ้าเรามีเงินหลายเราบ่มีความสุขมันก็ส่ำเก่าแหละพี่น้อง แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วก็คิดเอาเองก็แล้วแต่ หาความสุขใส่ตัวเองหั้นล่ะดีที่สุด อยู่ในทางสายกลางดีที่สุดเนาะ ก็แล้วแต่หั้นล่ะพี่น้อง แล้วแต่ผู้ใดสิคิดจั่งใดแนวใด อันใดมันม่วน อันใดมันได้สมควรก็เฮ็ดเอานั่นล่ะเนาะ <laughs> ก็มาเว้ามาม่วนม่วนกันซื่อซื่อหั้นล่ะ ก็จั่งผู้ใด อั่น ถ้าสมมุติว่า อั่น คู่ครองกันแล้ว อยู่เป็นครอบครัวกันแล้ว มันอยู่บ่ได้ อยู่บ่ม่วน อยู่บ่ บ่สนุกสนานคือกันล่ะ มันก็จะเลิกกันมันก็สิเป็นหยัง ก็สิผิดหยังอะเนาะ ถึงมีลูกมีเต้านำกัน มีธุรกิจอิหยังก็เว้ากันให้ถูกคอกันมันก็แล้วตั่ว ถ้าเกิดเว้าให้กันยากมันก็ยากเดะพี่น้อง เว้าให้ง่ายชีวิตมันก็ง่าย พูดถึงนั่นน่ะคนเราถ้าเกิดว่าไปใส่อารมณ์กันหลายมันก็ธรรมดาเนาะ ผู้ใดก็บ่มักให้ไผมาใส่อารมณ์ดอก มึงก็เก่งกูก็เก่ง มันก็เว้ากันบ่รู้เรื่องจักเทื่อนั่นล่ะ แนงสู้แล้วหันหน้ามาเว้ากันดีดี ถ้ามีลูกก็เลี้ยงช่วยกัน เฮ็ดเอกสารหลักฐานให้มันรู้เรื่องรู้ราวแค่นั้นล่ะก็เว้ากันไป เว้าดีดีกันคือฝรั่งเนาะ บ่ว่าฝรั่งบ่ว่าคนไทยดอกสมัยซุมื้อนี้ก็ได้ ถ้าเกิดว่าเพิ่นเว้าเข้าใจกันนะ เพิ่นก็อยู่เรือนนำกันได้เดะพี่น้อง หลายหลายคนหลายหลายคู่ก็เป็น อยู่เมืองนอกนี่ก็เป็นหลายเดะ เพิ่นแบบบ่ได้เป็นผัวเป็นเมียกันเดะ แต่ว่าตอนแรกเพิ่นก็เป็นผัวเป็นเมียกันนี่ล่ะ แต่ว่าเพิ่นอยู่กันแล้วมันบ่มีความสุข มันอึดอัดด้วยเหตุผลบางประการของเพิ่น เพิ่นก็ลดสถานะของเพิ่นได้คือกันเดะ คือว่าก็แยกกันอยู่อะเนาะ คนละห้องไปจั่งซี้หั้นนะ เรือนเดียวกันอิหยังเดียวกันอยู่ แต่ว่าก็อยู่เรือน ค่าใช้จ่ายเนี่ยมัน มัน มันก็แชร์กันอยู่แล้วเนาะ เมืองนอกมันเป็นอิหยังที่เข้าใจง่ายหั้นนะ ทุกสิ่งอย่างมันก็แชร์กัน ก็เว้ากันเพียงแต่ว่าบ่ได้เป็นผัวเมียกัน เป็นอิหยังที่เข้าใจยากเดะ ถ้าผู้ใดบ่ถูกก็จะบ่เข้าใจในจุดนี้นะ แต่สำหรับริน รินเข้าใจดี เพราะว่ามันเป็นเรื่องชิลชิลหั้นนะ รินเป็นคนที่เปิดโลกกว้างเดะ เป็นคนที่เข้าใจง่ายง่ายหั้นนะ ถ้าพยายามเข้าใจง่ายง่ายแล้วมันจะง่ายเนาะ ถ้า ถ้า ถ้าสิ่งใดเราเฮ็ดให้มันง่าย มันก็จะง่าย ถ้าเราเฮ็ดให้มันยาก มันก็ยากเดะ ชีวิตครอบครัวเนาะ มันบ่มีไผรู้นำเราดอก มีเราสองคนล่ะที่รู้กัน สิสุขสิดิบ <laughs> มันก็อยู่ที่สองคนนั่นล่ะ <laughs> เอาอีหลีตั่วดีกว่าสิอยู่นำกันแล้วบั่นทอนจิตใจกัน ก็เว้ากันให้มันรู้เรื่องตกลงกันให้มันรู้เรื่องซะ ให้มันแล้วแล้วไป มันก็แล้วเดะพี่น้องเนาะ มันบ่ได้มีแนวยากเดะในโลกใบนี้ ถ้าเกิดว่ารู้จักปล่อยวางเป็น อยู่เป็น หาความสุขให้ตัวเองได้ เออ มันต้องหาจุดจุดหนึ่งให้ได้อะเนาะ มันก็อยู่ได้อะพี่น้อง มันบ่จำเป็นที่จะต้องทะเลาะกันทุกเรื่องอะดอก เฮา เฮามาสร้างพลังงานบวกบวกให้กันน่ะ ดีกว่า ดีกว่าเอาแต่พลังงานลบลบมาบั่นทอนจิตใจกัน ถ้าอยู่นำกันแล้วมันทะเลาะกัน มันย่างหน้าก็บ่ได้ ถอยหลังก็บ่ได้ มันมีแต่บั่นทอนเดะพี่น้อง มันหาความสุขบ่ได้เลย ในสู่แล้วพอเลิกกัน กันได้แล้วก็เป็นหมู่กันน่ะ มันเฮ็ดให้เสริมธุรกิจนำกัน บางคู่ก็เกิดมาเพื่อเป็นคู่ครองกัน บางคู่ก็เป็นคู่ครองได้พอส่ำหนึ่งแล้วก็ต้องเลิกกัน แล้วก็มาอุดหนุนมาสนับสนุนในด้านธุรกิจหรือด้านชีวิตของกันและกัน แค่นั้นเองเดะ มันบ่ได้มีอิหยังยากเลย ขอให้แต่ว่าเราคิดให้ ให้ออก บอกให้ถูก ปลงให้ได้ อยู่ให้เป็น เย็นให้เป็น แค่นั้นล่ะพี่น้อง เอาคลิปนี้ก็บ่มีหยังดอก ก็มาเว้าให้กันฟังซื่อๆนี่ล่ะว่าการเป็นคู่ครองกันน่ะ ถ้าอยู่นำกันบ่ได้ก็เลิกกัน เป็นหมู่เป็นพวกกันไป มันก็แค่นั้น บางทีเราก็เลิกกัน มันยังสิเฮ็ดให้กิจการเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้น ก็ดีกว่าอยู่กับกันแล้วนำกันแล้วบั่นทอนจิตใจกัน มีแต่ทรุดลงทรุดลงจั่งซี้ ในสุดที่สุดแล้วก็บ่เหลือหยัง บ่ทนดอกแบบนั้นเนาะพี่น้องเนาะ เอาแค่นี้ล่ะเว้าให้คิดกันไปเนาะ อันใดตัดสินใจได้จั่งใดก็แล้วแต่ไผ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่คนสองคนแหละพี่น้อง มันบ่ได้มีไผมากล้าตัดสินใจให้ดอกเรื่องของผัวเมียเนาะ ก็แล้วแต่ว่าไผสิคิดจั่งใด เอาตามสิสำบายใจ เฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้เจ้าของมีความสุขเนาะพี่น้องเนาะ ก็แค่นี้ล่ะเว้ามาสมว่าสมควรแล้ว ขอให้ทุกๆคนร่ำรวยร่ำรวยเนาะ มื้อนี้ก็มื้อ มื้อหวยออกกะเนาะก็ขอให้เป็นเศรษฐีสู่ผู้สู่คนเด้อจ้าขอให้ร่ำให้รวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐียิ่งยิ่งขึ้นสุขภาพร่างกายก็ขอให้แข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยทุกๆคนนะคะสวัสดีค่ะ